สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่ไผ่นะคะ ก็จะมารีวิวนะคะ กันแดดนาคานะคะ ต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนจากนี้ไปนะคะ จะเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ถ้าใครเชื่อก็จะได้ถ้าใครไม่เชื่อก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าแม่ใบไผ่เชื่อแล้วแม่ใบไผ่ได้นะคะ ต้องเล่าให้ฟังนี้ว่าล็อตแรกนะคะ ที่แม่ใบไผ่นะคะ ปล่อยครีมกันแดดนาคาไปประมาณ 7 อันนะคะ ทุกคนนะคะถูกหวยหมดเลย มีพี่ท่านหนึ่งเขาไม่ถูกนะคะ แม่ไผ่ก็โทรไปถามว่าเฮ้ยทำไมพี่ถึงยังไม่ถูกหวยคุยไปคุยมาสรุปนะคะ พี่เขายังไม่ได้ใช้ พอเขายังไม่ใช้นะคะ พอหวยออกงวดที่แล้วนะคะ แล้วงวดต่อมานะคะ พี่เขาก็ลองได้ใช้ดู วันที่หวยออกนะคะ พี่เขาก็อธิษฐานจิตนะคะ บอกว่าปู่จ๋าขอให้ลูกนะคะ ถูกรางวัลใหญ่ด้วยเถิด และพี่คนนี้นะคะ เป็นคนที่ไม่ได้เชื่อแบบว่าเรื่องของพญานาคมากเท่าไหร่นะคะก็อ่ะไหนๆมาใช้แล้วนะแล้วก็เป็นสิริมงคลกับตัวเองในวันที่หวยออก สุดท้ายนะคะ พี่คนนี้นะคะ ถูกหวยไปทั้งหมด 130,000 บาทจ้า ยังไม่พอแค่นั้นนะคะ ก็มีพี่หลาย ๆ คนนะคะ ที่รับไปนะคะ ก็ถูกหวยตามมาด้วย รวมทั้งแม่ไผ่คือถูกติดติดกันเลยนะคะ และอีกอย่างนะคะ บางคนนะคะไม่ชอบเรื่องของตัวเลขเนาะไม่ชอบเรื่องของตัวเลขนะคะ พี่เขานะคะก็ยังจะได้เรื่องของการค้าขายขายดีขายปังแบบว่าได้เงินเพิ่มแบบอัศจรรย์ใจนะคะ ส่วนตัวแม่ใบไผ่เองนะคะ ต้องเล่าฟังแบบนี้ก่อนคือเป็นคนชอบเล่นโดยสันดานนะคะ เล่นตัวเลขนะคะ คือจะชอบเล่นมากนะคะ ก็ไม่ค่อยถูกบอกถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะคะ แต่ตั้งแต่ทาปู่กันแดดนาคาไปนะคะ และอธิษฐานจิตบอกเลยว่าถูกเกือบทุกวันใครที่รู้นะคะ เขาจะรู้เลยว่าพอแม่ไผ่ถูกก็คือจะโอนเงินทำบุญทำบุญตลอดเขาจะรู้เลยว่าแม่ไผ่ถูกหวยอีกแล้ว อะไรประมาณนี้ก็คือได้โชคนะคะ ไม่นั้นถ้าวันไหนไม่ถูกแม่ไผ่ก็จะได้ออเดอร์ คือจะมีเงินไหลมาทุกที่ทุกทางแบบอัศจรรย์ใจ อันนี้คือเรื่องเหลือเชื่อมาก ขอบคุณนะคะ ว่าวันนี้โคตรโชคดีเลยที่เราได้มาใช้นะคะ กันแดดนาคาทำให้แม่ไผ่นี่เกิดสิ่งอัศจรรย์เหลือเชื่อแบบต้องขอบคุณปู่และแม่ไผ่ก็หลงรักมากคือเนื้อครีมก็คือทุกอย่างดีหมดทุกอย่างนะคะ ไม่มีอะไรที่ไม่ต้องติเลย บอกเลยว่าดีแล้วก็ได้โชคได้รับทรัพย์ขนาดนี้คือว่าขอบคุณจริงๆนะคะ ปู่วันนี้ประมาณนี้นะจ๊ะไปก่อนค่ะเจอกันใหม่ค่ะ